สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการปุ๊บปั๊บรับโชคกับเจริญเคเบิลทีวีครับผมต้องบอกเจริญนี้กลับมาแล้ว
สวัสดีครับ ปุ๊บปั๊บรับโชค ฮะ มาที่เป็นเทปแรกเลย
ต้องบอกเลยฮะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอ
เคเบิลเนี่ย
เคเบิลเหรอก็ให้บริการเคเบิลไง
ไม่ใช่
หมายถึงว่าอะไร
คืนกำไรให้ลูกค้า
อ๋อถูกต้องก็จัดรายการคืนกำไรให้กับลูกค้าไงมีของรางวัลมาแจกกัน
ของรางวัลเยอะมากวันนี้
เยอะมากวันนี้นี่มี
อาทิเช่น
อาทิเช่นวันนี้มีตั๋วโยนโบด้วย
ทำไมต้องโยนด้วยอ่ะ
ฮะ
ค่อยๆกลิ้งไปไม่ได้เหรอ
มันเป็นการออกกำลังกายคุณปองขวัญฮะ
ผมไม่รู้ก็คือต้องโยนโบหนึ่งใบแล้วอ่ะ
แล้วก็มีไปดูหนังด้วย
ไปดูทำไมที่บ้านก็มี
ไม่ใช่ไปดูหนังในโรงไง
อ๋อคุณผู้ชม
เมเจอร์ไง
ดูทางบ้านยังไม่รู้สึกแบบมันไม่อลังการ
จอมันเล็กบ้างเสียงมันไม่ได้บ้างต้องไปดูที่เมเจอร์
โรงใหญ่ๆ
ถูกต้อง
แอร์เย็นๆ
ถูกต้อง
เบาะนุ่มๆ
ถูกต้อง
ไปกับสาว <laughs> ถูกต้องกันแล้วแต่
ไปกับสาวเนี่ย อ๋อเพราะว่าเราให้นี่ให้ไปคู่เลย
ถูกต้องครับ
แล้วแต่จะไปได้เลยฮะ
ก่อนอื่นครับคุณผู้ชมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนครับผม
บางคนเห็นว่าเราสองคนมาโหวกเวกโวยวายกันนี่มาทำอะไรเขาเป็นใครกันเหรอ
ถูกต้องครับต้องขอแนะนำก่อนนะครับผมชื่อปองขวัญหล่อกระโดนครับเป็นศิลปินตลกและนักแสดงนะครับผม
ครับผมกัจจังหนอกกระโดนครับก็เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นศิลปินเช่นเดียวกัน
ต้องบอกว่านี่มาเต็มที่เลยนะกับเจริญจริงๆ
อ้าวแน่นอนเจริญเคเบิลทีวีนี้เรามานี่เราต้องยิ่งใหญ่ฮะ
ฝากบอกอยากจะบอกฝากผู้บริหารด้วยว่าน่ารักมาก
มา
ถ้าผมเป็นชาวบ้านผมเป็นสมาชิกนะ
คือเป็นลูกค้าของเจริญเคเบิลทีวีเนี่ย
ครับผม
ทำไมฮะ
ไม่เปิดตั้งแต่ตี 5เลย
อ
จะมีชื่อหรือเปล่าวะจะมีชื่อว่ารอดูอยู่
๋อ ลุ้นไง
ลุ้นไงแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
คุณก้าจังจริงๆแล้วเรื่องของรางวัลนะผมอยากจะให้มากกว่านี้นะแต่จะให้คิดรู้ไหมอะไร
ครับผม ทำไมฮะ
เหรียญ10
เหรียญ10 เหรียญ10 บาทคุณมันจะไปทำอะไรเหรียญ 10
นั่นไงตกข่าวไงตกข่าวไง
ทำไมเหรียญ10ทำไม
เหรียญ10ที่มี2533อ่ะ
อ๋อ
แสนแสนก็40,000เลยนะ
โอ้โห
แต่เมื่อวานนี้กลับไปบ้าน ไปค้นดูแลเจออยากจะบอกคนที่รับซื้อเหรียญจริงเลย
เจอ ว่า
เจอ2532บอกว่าพี่ครับมีรางวัลข้างเคียงไหมพี่
<laughs> ไม่ใช่หวยใช่บ้าเหรอ
เอาทำไมก็จริงๆครับเอาคุณผู้ชมพร้อมหรือยัง
ผมก็อยากจะรู้แล้วว่าเห็นว่ามีรางวัลเยอะ
หลายชื่อนี่เขาบอกเป็นแสนแสน
อ้าวเจริญเคเบิลทีวีนี่ครอบคลุมทั่วไปหมดฮะ
แต่ไกลมากไปถึงนู่นเลยน่ะ
ไกลมากยิ่งใหญ่ ที่ไหนฮะ
ปากซอยทองหล่อ
<laughs> ไกลกว่านั้น
ไม่จุดเริ่มต้น
อ๋อนี่เราอยู่ที่นี่
ที่ลูกค้าแออัดมากเลย
อ๋อฮะ
พร้อมอย่างคุณผู้ชมพร้อมยังครับผมไปพบกันจัดรางวัลดีกว่ามา
จับรางวัลกันเลยนี่คือกล่องที่เรารวบรวมรายชื่อ
ครับผม
ของผู้ที่ ชำระค่าบริการก่อนวันที่10ฮะ
ของทุกๆเดือน
นะครับก็ถ้าอยากมีชื่ออยู่ในกล่องรายชื่อส่วนก็ก่อนวันที่10ชำระมาเลย
ชำระเลยแน่นอนครับ
แน่นอนนะ
รายชื่อของคุณจะอยู่ในกล่องนี้
ถูกต้อง เฮ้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 ไหนใครว่าจับรางวัล
เอ้ย มันมีความสุขไง
อ๋อยิ่งใหญ่
เป็นผมเป็นลูกค้าเฮ้ยรายการปุ๊บปั๊บรับโชคกับเจริญยิ่ง ทำไมไม่มีตั้งนานเนาะโอ้ยมาแล้วพร้อมยัง
เจริญ เจริญเคเบิล พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะจับรางวัลนะฮะเป็นคูปองโยนโบลิ่งฟรีนะฮะ5 รางวัลรางวัลละ2 ใบ
โอ้แออัดมากเลยอ่ะ
เอา5 รางวัล
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยว
ทำไมฮะ
ใครจะจับเนี่ย
ผมให้คุณจับก่อน
มันน่าเกลียดเหรออย่างอื่นไม่ให้จับก่อนนะแม่ เอายิงฉุบดีกว่า
อ่ะ
หนึ่งสองปั๊บพี่แพ้พี่ได้จับ
เออชนะคุณก็จับก่อน
เลยครับผมรายชื่อท่านแรกได้แก่
ใครฮะ
เอาแบบอลังการหน่อยดิ
ทำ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 
ไอ้นี่เสียงโหล
คุณ
ได้แก่คุณมโนรมนาเมืองรัก
โอ้ คุณมโนรมนาเมืองรัก
ขอแสดงความยินดีด้วย
แสดงความยินดีด้วยยินดีด้วยฮะ
มา ท่านต่อไป
ท่านต่อไป
เป็นอะไรครับรางวัลยังเป็นอะไร
ยังเป็นบัตรโยนโบลิ่งฟรีจากบูโออยู่
ถามว่างงบัตรเป็นยังไงหน้าตาเป็นไง
อ๋ออยากรู้บัตรเป็นยังไงวันนี้ผมมีบัตรมาให้ดู
อันนี้คือแบบนี้คุณผู้ชม
ใช่ใช่อันนี้นี
นี่คุณผู้ช่มแบบนี้เลยโอ้โห
แน่
ถามว่าอยากได้ไหม
อยากได้
ผมอยากเป็นลูกค้าดีกว่า <laughs> อยากได้อะอยากไปโยนโบอะ
โอ
ถามจริง้เกิดมาทั้งชีวิตเคยโยนโบไหม
ครั้งเดียว
ถามจริงสาบานให้บ้านไฟไหม้
ใช่ ไม่เหอะเช่าก็อยู่
<laughs> คุณผู้ชมนี่ท่านแรกครับผมเอาไปแล้ว
เป็นกีฬาที่น่าเล่นนะโบลิ่ง
ครับผมเอาท่านต่อไป
ท่านที่สองเชิญเลย
ใครเป็นคนจับ
คุณเป็นคนจับไปก่อนเลย
รายชื่อเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากแน่นมาก
ท่านต่อไปคุณจงกล คุณจงกลแต่ไม่ได้ปริ้นนามสกุลมาแต่คงมีรายชื่อแหละ
อ๋อก่อนนี้ อ๋อคุณจงกลแหละ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะติดต่อไป
แต่ครับผม
ต่อไปท่านที่สาม
เดี๋ยวใครจับอ่ะ
ผมคนจับบ้างดิ
ไม่ได้ยิงชูก่อน หนึ่งสองป้ามไม่จ่าย5
เนี่ย
รางวัลใช่ไหม พี่เป็นคนโต
อ๋อ
ต้องให้เกียรติพี่
ให้เกียรติผู้ใหญ่
ใช่พี่ใหญ่
อ๋อ
มาก่อนเป็นกำนันไง
ไม่ใช่ คนละอันกัน
เอามา แล้วอีก2 วันค่อยจับคุณจัดจัง
ได้
เอาละครับผมรางวัลที่3ได้แก่คุณสำริดวินิตรักษาครับผมคุณผู้ชมนี่ 3 รางวัล
สามรางวัลต่อไปผมจับได้ยัง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ถามจริงไหมอยากจับถามจริง
เอาอยากจับไงอยากแบบมีส่วนร่วมในการมอบโชคให้กับผู้โชคดี
อยากจับ
เจริญเคเบิลทีวีได้
จับเลย เคยคิดจะจับรางวัลนี้มานานไหม
ฮะ
จริงๆก็คืออยากจะจับไหม
โอ้ตื่นเต้นนะตอนแรกที่เขาบอกว่าเดี๋ยวทำรายการปุ๊บปั๊บรับโชคกับเจริญเคเบิลทีวีเอาดีใจเลยเราถ้าเราแบบเราหยิบชื่อขึ้นมาแบบเป็นชื่อผู้โชคดีอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ดีใจที่เราจับขึ้นมา
รู้สึกยังไงบ้างอะ เชิญครับ จับให้แบบว่าลูกค้าแบบเป็นลูกค้าอยู่มานานเลยนะ
เนี่ยแบบเอาต้องนานๆนะชำระก่อนมาที่10นี่เราต้องจับให้เขา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ
อ่ะ
พร้อมไหมครับคุณผู้ชมครับ
จับเลยอ่ะ
เอาเหรอเอาไม่บอกเอาใช้จับก่อนผัดกันเอาสองรางวัลมา คุณ
คุณอุทัยวันทิลาครับ
อ๋อ
ยินดีด้วยกี่คนแล้วเนี่ย
ครับผม สี่ท่าน
และท่านสุดท้ายสำหรับรางวัลคูปองโยนโบลิ่งฟรีจากบูโอฮะ
เฮ้ยจับอีกแล้วเหรอขนาดชอบแต่ชอบจัง
เดี๋ยวผมล้วงก่อน
ลงลึกลึกลึกลงลึกลึก แบบเอายิ่งใหญ่อลังการเนี่ย
นะ
ตาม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  ตามจริงจริง จริงๆเอาอ่าน
เมื่อเราเป็นกองยาวเลยบ้า
เอาเชิญ
คุณอากรเจริญสุขครับผม
ครับผมเย้5รางวัล
นี่คือ5รางวัลสำหรับบัตรโยนโบลิ่งจากบูนะครับ
ครับผม
ต่อไปจะเป็นบัตรโยนโบลิ่งเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะพิเศษหน่อย
คือ
มีบัตรดูหนังมาด้วย
เฮ้ย
ให้2ใบเลย
อ๋อคือผมงงอ่ะอธิบายนิดนึง
1รางวัลนี่มีบัตรโยนโบลิ่ง2ใบ
อ๋อ1ใบได้2เกม
แล้วก็ฮะ
ได้2เกม
ได้สองใบไงก็2เกมไง
เดี๋ยวก่อนงงไหมเนี่ย
ฮะ
คือใบหนึ่งเนี่ย
ใบหนึ่งได้เกมหนึ่งไง
เอา2ใบ2เกมเปล่า
ก็ถูกไง
ถูกอะไรอันหนึ่งเป็น
บัตรดูหนัง2ใบ
ดูเรื่อง
ฮะแล้วแต่จะไปดูเรื่องอะไรก็แล้วแต่
อ๋อสามารถยืมบัตรได้ดูเขาเลยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้อง2 ใบ
อยู่กับเจริญยิ่งเป็นสมาชิกเจริญยิ่งเท่านั้น
ไปเจริญเคเบิลเป็นสมาชิกเจริญเคเบิลทีวีนี่สบายใจฮะรางวัลเยอะแยะ
ครับผม พร้อมไหมอ่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมไหมยัง
2รางวัล
เชิญ
เดี๋ยวผมหยิบก่อน1อันคนละอันคนละรายชื่อ
สาธุขอเป็นญาติพี่น้องผมทีเถอะ ย้ายสมรครัวมาอยู่แถวนี้เลยแถวทองหล่อแถวสุขุมวิทอยู่ให้หมดเลย
ดี เยอะนะครับคุณสมัยหาหอมครับ
ใครฮะ
สมัยหาหอม
เอาดีไปอ่านนามสกุลเขา
นี่คุณเอ้า
อ่านมาให้ทีให้ทิ้ง
คุณสมัยหาหอม
หาเจอไหม
ไม่แล้วแต่เขา
อันนี้คือผู้โชคดี
อันนี้ได้บัตรโบลิ่งแล้วก็
ดูหนังด้วย
ถูกต้อง
โอ้โหพาไปครอบครัวเลยนะจ๊ะอีกอันหนึ่งให้อันหนึ่ง
มา
ประกาศอะไรทีที่มาปองขวัญดอกกระโดด
เรียบร้อยรายการไม่ต้องทำต่อแล้วดูหนัง
คุณ
ผมจะเอาไหนดีครับจากที่มันติดสูตรผมขึ้นมา
เอาเลขนี้เพราะคุณเป็นคนจับอันนี้
อ๋อได้
เชิญครับ
คุณปุญญนุชมีกำลัง
ใคร
คุณปุญญนุชเขามีกำลังไง
มีกำลังไงมีกำลังที่จ่ายค่าใช้จ่ายของเคเบิล
อ๋อแล้วก็มีกำลังเอาบัตรไปดูหนังแล้วไปดูโบลิ่งคุณปุญญนุชมีกำลังยินดีด้วยครับ
ครับผม นี่ ฝากบอกคุณปุญญด้วยนะ
ว่า
ถ้าไม่ว่างโทรหาเราสองคนได้ครับคุณปองขวัญคุณกัจจัง
อ่า อ่า
เอิญได้บัตร2ใบ
ครับ
อยากจะได้แบบคนดูหนังเป็นเพื่อน
อ๋อได้เลย
บอกครับเราสองคนไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เราอยากไปนะ
เราอยากไปครับหนังนี้หนังน่าดูมากเลย
โอ้โห
ครับผ่านมาก็2รางวัล
นะครับ ผ่านมานะฮะนี่คือรางวัลสำหรับช่วงแรกนะฮะแต่ว่ารางวัลยังไม่หมดในช่วงต่อไปนี่เราก็ยังมี
ครับผม
รางวัลอีกเยอะแยะเลยนะครับผม
ต้องบอกว่ารายการของเราเนี่ยดีมาก
ถูกต้อง
กลับมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวจะทำ
ก็เป็นการคืนกำไรกันนะฮะหลังจากที่ท่านเป็นสมาชิกกับเจริญเคเบิลทีวีเรากันมาอย่างยาวนานเลย
ยาวนะ
ลูกค้าของเจริญเคเบิลนี่มีทั้งแบบเป็นบ้านเรือนเป็นอาคารนี่เยอะแยะไปหมด
ตึกแบบว่าแบบ top five ก็มี
คอนโดอพาร์ตเมนต์โรงพยาบาลโอ้ทุกอย่างใช้เจริญเคเบิลทีวีหมดนะ
ผมบอกว่าผมดีใจแทนลูกค้าด้วยนะเพราะว่าดีใจคุณได้มีสิทธิ์แล้วถ้าคุณแค่คุณชำระเงินไม่เกินวันที่10ของทุกๆเดือน
ก็คือง่ายๆก็ง่ายคือแบบง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือชำระค่าบริการก่อนวันที่10 แค่นั้นเอง
และของรางวัลต้องบอกไม่ใช่มันมีแค่นี้
เอามีเยอะ
เห็นแว่วๆว่าของเขิงเครื่องไฟฟ้าแต่ละงานจะตามมา
โอ้มีเยอะแยะหมดนะฮะ
บ้านพร้อมที่ดินเนี่ย
มี
ไม่มี
อ๋อนี่เราให้ฟัง
คือเราอยากจะได้
อ๋อนี่เราให้ฟังแล้วเราอยากจะได้
ใช่แต่ของพวกนี้ได้แน่นอน
คือของรางวัลนี่มีเยอะแยะมากมายที่จะตามมามอบให้กับท่านผู้ชม
ถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับบริษัทเจริญยิ่งทางนี้ที่เราจัดรายการแบบนี้
เจริญเคเบิลทีวีใช่ไหม
ถูกต้อง
ก็ต้องรู้สึกดีใจนะที่เขาแบบมีรายการมาคืนกำไรให้กับท่านผู้ชมคือเราดูทีวีเนี่ยนะแล้วก็อยู่ดีก็ได้รับโชคได้รับบัตรดูหนังบางทีได้ของนู่นนี่นั่นก็ดีใจ
ครับผม เคยเห็นแต่ช่องใหญ่ๆไง
บางที
ว่าอย่างนั้นแจกอย่างนั้นอย่างนี้กันเอาละครับผมตอนนี้เจริญเคเบิลกำลังกลับมาแล้ว
นี่ นี่เราจัดการให้เลยเรียบร้อยปุ๊บปั๊บรับโชค
ถ้าประธานโทษนะถ้าผมเป็นลูกค้านะภาวนาแล้วโอ้ยเมื่อไหร่จะได้ทีนะ
เออ
ขอเป็นทองก็ดี
เออ
สลึงครึ่งสลึงก็ดี
เอาหมดอะตรงเนี้ย
ไอ้เครื่องปั่นต่างๆก็กำลังมาแล้วแล้วลูกค้ากำลังทยอยมาเลยครับผมฝากเลยครับโทรมาหาบริษัทเจริญยิ่งเลยพวกเราสองคนยินดีนะครับผมว่า
อ่า อืม อ่า ครับผม
ขอให้คุณได้รางวัลกันเยอะ
เอาอยากได้เยอะๆอยากจะแจกให้เยอะๆเลย
ๆบางท่านถามว่าถ้าได้ไปแล้วเนี่ยคุณมีสิทธิ์ได้ไหม
ได้ไปแล้วมีสิทธิ์ได้อีกไหม
ถูก
ก็ถ้าเดือนต่อไปชำระก่อนวันที่10หรือยังไงก็มีชื่ออยู่ก่อนวันที่10เหมือนเดิม
จับมือโอ้ แค่นั้นเองเอาแล้วคุณผู้ชมมาบอกว่าช่วงหน้าเป็นช่วงของการจัดรางวัลแบบอะไรครับผม
อ่า ช่วงหน้าก็ยังมีบัตรโยนโบลิ่งอยู่ยังมีบัตรชมภาพยนตร์อยู่แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะมีรางวัลใหญ่หนึ่งรางวัลด้วยสำหรับช่วงต่อไป
คือ เป็นอะไรคุณกัจจัง
เป็นบัตรที่พักที่เป็นบัตรที่พักกระท่อมหนึ่งคืนพร้อมอาหารซีฟู้ด3มื้อ2ท่าน ปริหัตเกาะสีชัง
โอ้โห
โอ้โหหนึ่งรางวัล
ผมอยากจะบอกว่าถ้าเผื่อพอได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าท่านใดไม่สนใจต่างๆบอกเราเลย
อ่า
พวกเราสองคนจะไปเซอร์เวย์
คือเราจะไปดูให้
<laughs> ว่าไอ้มันจริงไหม
เออนะ
แจกกันจริงๆไหม
เออใช่
นอนกระท่อมจริงๆไหม
เออมีอาหารซีฟู้ด3มื้อด้วยจะโอ้โห
ถ้าพูดถึงซีฟู้ดคุณคิดถึงอะไร
ซีฟู้ดเหรอซีฟู้ดต้องผมนี่เป็นคนชอบกินปูฮะกินปูมาก
ครับผม กินปูอะไรอีก อะไรอีกอะ
ฮะ
อะไรอีกอะ
กินปูก็มีปลาหมึกไง
บางท่านถามว่าไอ้ที่นี่มันคืออันไหนคุณจำได้ไหมหนังที่ผ่านมา
หนังเรื่องอะไรฮะ
มองข้างผมมองข้างผม
ใคร
นัดเดทไง
นั่น <laughs>
โอ้ขำได้ต่อยปากแตก
อ๋อเป็นรีสอร์ทที่ณเดชน์และยาย่า
เขาเคยถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้
อ๋อไปถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายละคร
ใช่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 ผมเป็นผมก็อยากไปบอกว่าถ้าใครได้บัตรไปถามว่าคิวยาวมากนะ
โทรจองได้เลย
แน่นอน
แต่ว่าเรามีที่พักให้แน่ๆหนึ่งคืนสำหรับ2ท่านอาหาร3มื้อ
ช่วงหน้าถ้าใครได้ถือว่าเป็นผู้โชคดีจริงๆจากเจริญยิ่งเลย
ถูกต้อง
เพราะเทปนี้เป็นเทปแรกด้วยโชคดีครับผมเอาละคุณผู้ชมครับพร้อมกันหรือยัง
ครับผม ก็พร้อมสำหรับช่วงต่อไปแล้วช่วงต่อไปของรางวัลนี่มากมายเลยตื่นเต้นมาก
อีกกี่รางวัลครับช่วงต่อไป
อีกกี่รางวัลโอ้โหเยอะนะประมาณแบบ3รางวัล
ครับผม
4-5 รางวัลอ่ะเยอะมาก
เดี๋ยวถ้าก้มนะก็หยิบอ่านดีกว่าไหมฮะ
ไม่ได้มันหยิบอ่านเขาบอกว่าห้ามหยิบอ่านถ้าหยิบอ่านเนี่ยเขาจะรู้ว่าเรามีสคริปต์
ไม่มีอะไรเงี้ยผมก็รู้มีอะไรบ้าง
ฮะ
มีอะไรบ้าง
อะไร
มีอะไรบ้างที่นั่นนะสองวันมีอะไรบ้าง
สองไอเอารางวัลเอาผมอ่านมา
มีอะไรบ้าง
รางวัลแรกอ่ะมีบัตรบูโอกับบัตรดูหนังไง
มีอะไร ดี และอะไรอีก
แล้วก็มีปาริฮัตรีสอร์ท
อยู่ที่ไหน
เกาะสีชัง
อ๋อมีอะไรบ้าง
ฮะ
มีอะไรบ้าง
อาหารซีฟู้ด3 มื้อมีบาร์บีคิว
เขาเรียกว่า บีอะไรที่ไหน
บาร์บีคิว
อ๋อยังบาร์บีคิวมีอะไรมั่ง
บาร์บีคิวก็เนื้อหมูไก่
ไม่มีเนื้อ
อะไรอ่ะ
มีไก่มีปูมีกุ้งแล้วก็มีน้ำเต้า
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำมันน้ำเต้าปูปลา
เอาแล้วอ๋อ
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกัน
คือจริงๆไม่ใช่สคริปต์หรอกมันเป็นเรื่องของว่ารายชื่อของลูกค้ารายชื่อของรางวัลต่างๆ
รางวัลมีอะไรบ้าง
ถามว่าเราสองคนใช้สคริปต์ไหมบอกเขาไปเลย
ไม่ได้ใช้เหรอ
ใช่ฮะ
นะฮะ
<laughs> เอาละครับผู้ชมช่วงหน้า อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับผม